เสียงเครื่องส่งสัญญาณดังขึ้นพร้อมเสียงเตือนทีๆแทรกด้วยเสียงประหลาดคล้ายสัญญาณรบกวนจากฟ้าเหนือทะเล มันดังจนทุกคนต้องออกไปเช็คด้านนอกเรือ กลางความมืดของท้องทะเล พวกเขามองเห็นลูกไฟประหลาด พุ่งตกลงมาในระยะไม่ไกลนักจากเรือของพวกเขา เมื่อพวกเขาขึ้นไปที่ด้านบนเรือเพื่อดูว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ ได้มีลูกไฟลูกที่สองตกลงมาใกล้เรือพวกเขามากกว่าเดิม ทอมรีบสตาร์ทเครื่องยนต์ เพราะกลัวว่ามันจะตกโดนเรือของพวกเขา ระหว่างนั้นได้มีดวงไฟกำลังพุ่งตรงมาทางพวกเขา ซึ่งมันก็ได้ตกใกล้ๆเรือของพวกเขามากๆ นั่นทำให้พวกเขารู้ว่า มันไม่ใช่อุกกาบาต แต่มันคือดาวเทียม ก่อนที่เบนจะบอกกับพ่อว่าในเรือมีควันขึ้น ทอมเข้ามาเช็คที่ห้องเครื่องเรือ และมันก็เสียหายหนักจนไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ทุกคนพากันเข้ามาหลบด้านในเรือ ซึ่งตอนนี้เข็มทิศก็หมุนอย่างไร้ทิศทาง ทอมออกไปเอาเสื้อชูชีพให้พวกลูกๆใส่ ระหว่างนั้นคลื่นพายุก็ซัดเรือของพวกเขาไปมาอย่างแรง ทำให้ไฟดับไปชั่วขณะหนึ่ง ทอมจึงคลานไปเปิดสวิตช์ไฟสำรอง และเบนก็เห็นว่าแม่เลือดกำเดาไหลอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทอมคว้าวิทยุติดต่อขอความช่วยเหลือจากคนบนฝั่งอีกครั้ง ส่วนเคซี่เธอก็อ้วกออกมาจากการเมาเรืออย่างหนัก ซึ่งในตอนนี้สถานการณ์ก็เลวร้ายลงเรื่อยๆ คลื่นและลมที่แรงมากๆ พัดสมอเรือตกลงใส่กระจกเรือจนแตก